สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มีสิ่งดีๆมาบอกต่อกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนที่แล้วเราแบบมีสิวเยอะมากทุกคนแล้วมันก็จะทำให้มีพวกรอยดำรอยแดงแล้วก็รอยสิวเนี่ยยังคงอยู่นะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือเจอแดดบ่อยนะคะมีความรู้สึกว่าแบบที่หน้าเราอะจะมีฝ้าที่เกิดจากแดดนะคะแล้วบังเอิญอีกก็คือเซรั่มที่ใช้ประจำมันมาหมดนะคะทำให้เราเนี่ยอยากลองตัวใหม่ๆนะคะเลยเลือกสองซองนี้มานะคะทุกคนที่เลือกมาสองซองเนี่ยเพราะว่าอยากจะทำรีวิวอะเออว่าเปรียบเทียบกันไปเลยว่าซองไหนมันดีกว่ากันนะคะซองแรกนะคะที่เราเลือกมานั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคนนี่ พอน ทรี ดี Glow Serum นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าเซรั่มจบทุกจุดนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดดำฝังลึกรอยสิวนะคะเพราะเขามีสุดยอดส่วนผสมถึงสามอย่างด้วยกันเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลูตาบูซีนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเหนือกว่าวิตามินซีถึงสิบห้าเท่าเลยทุกคนแล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะคะสุดท้ายนะคะคือ ทรี ดี ไฮยาลูรอนค่ะทุกคน ซองที่สองนะคะที่เราเลือกมาก็คือนี่เลยเซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะซึ่งมีส่วนผสมจากเม็ดลำไยที่สามารถช่วยลดรอยฝ้ากระแล้วก็สามารถปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสได้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราได้ลองใช้ทั้งสองตัวมาเจ็ดวันนะคะเราก็ได้แบบเอ้ยบันทึกคลิปไว้สักนิดนึงนะคะว่าเปรียบเทียบกัน ถ้าให้ชัดๆเลยก็ขึ้นรูปเลยดีกว่านะคะปิ้งขึ้นมาอ่ะฝั่งขวาก็คือฝั่งนี้จะเป็นเซรั่มจบทุกจุดหรือว่าพอน ทรี ดี Glow นะคะทุกคนและฝั่งซ้ายนะคะก็คือจะเป็นเซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะถ้าให้เปรียบเทียบนะทุกคนเราส่วนตัวเราเองนะคะชอบเซรั่มจบทุกจุดหรือว่าพอน ทรี ดี Glow Serum มากกว่าลำไยจุฬาเฮิร์บนะทุกคนในเรื่องของผลลัพธ์ของรอยสิวนะคะทุกคนเพราะเราเนี่ยสังเกตแล้วก็เห็นได้ชัดมากๆนะทุกคนว่ารอยสิวฝั่งขวาเนี่ยมันจะดูจางกว่าฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จุดดำที่เกิดจากฝ้าแดดอะทุกคนมันดูจางลงกว่าด้วยนะแต่ก็ต้องบอกไว้เลยนะว่าในการทดลองในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเพียงเจ็ดวันนี้นะคะก็ได้ผลลัพธ์ถึงขนาดนี้แล้วนะคะทุกคนถ้าเราใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะผลลัพธ์มันก็จะชัดเจนกว่านี้แน่นอนมาในเรื่องของเนื้อครีมกันบ้างนะคะทั้งพรทีดีแล้วก็ลำไยจุฬาเฮิร์บคือซึมไวไม่เหนอะหนะนะคะแต่ว่าในของพรเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจะบางเบากว่าแล้วก็ผิวอ่ะจะรู้สึกว่าลื่นๆด้วยชอบมากแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะตามสไตล์ของแบรนด์เลยทุกคนโดยพรนะคะซองนี้ราคาเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวเซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บซองนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ซึ่งหาซื้อง่ายๆได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะคะ ดังนั้นผลการตัดสินในการแข่งขันในครั้งนี้ เราจะขอยกให้ จับมือกันค่ะ ชิงมง เราจะขอตัดสินให้ตึนตึนพอน ทรี ดี Glow Serum นะคะ เป็นฝ่ายชนะ ซึ่งตามที่เขาบอกเลยนะคะทุกคน ซองนี้ซองเดียวจบทุกปัญหาจริงๆค่ะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย